สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องบุ้งกี๋สวยอย่างแรงค่ะวันนี้นักรีวิวชอบรีวิวของเราก็คือนี่ค่ะ เบนโตะรสชาติใหม่นะคะอันนี้รสซอสเผ็ดเกาหลีนะคะรสซอสเผ็ดเกาหลีตัวนี้จะเป็นซอสโคชูจังนะคะเข้ามาใหม่ในเซเว่นเลยนะคะเราจะมารีวิวกันว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงอ่าเรามาชิมกันชิมรสเผ็ดกันก่อนดีกว่าเนาะรสนี้ก่อนดีกว่ารสรสเผ็ดเกาหลีมันจะเผ็ดจริงอย่างที่เขาว่าไหมอืม ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่นะคะนี่นะคะประมาณนี้ประมาณนี้อืม ก็กรอบๆนะคะ กรอบๆอืม เราว่าไม่เผ็ด อืมแต่รสชาติอร่อยค่ะ แต่ไม่เผ็ดมาก ส่วนตัวนี้รสโคชูจังเรามาชิมโคชูจังกัน ห่อละยี่สิบบาท หากินได้แล้วในเซเว่นนะคะทุกคนดูรสซอสโคชูจังว้าว ตัวนี้หอม มาชิมกันเลยนะคะ อืม ไม่เผ็ด แต่รสชาติก็ หวานๆเค็มๆนิดๆ อืม ไม่เผ็ดแต่รสชาติอร่อยมากอืม นี่ค่ะ สองรสชาติในเซเว่นมีขายแล้วนะทุกคนนี่ แต่ส่วนตัวเราชอบรสเผ็ดมากกว่า นั่นนะคะ รสเผ็ดเกาหลีเผ็ด อืม ไปหาตำกันได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ